นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสะเก็ดฟุตบอลครับในช่วงสายๆแบบนี้หน่อยนะครับโอ้โหถูกใจใครบ้างครับหลุดชุดเยือนแมนยูเนี่ยคืนสามัญแล้วนะครับใช้สีขาวแดงดำอีกครั้งหนึ่งนะครับ แฟนบอลปีศาจแดงครับถูกใจสโมสรที่ตัดสินใจนะหวนกลับมาใช้ชุดเยือนสีขาวตัดแดงดำนะครับที่ดูเรียบง่ายอีกครั้งจากภาพหลุดชุดใหม่ครับซีซั่น 2022 ถึง 2023 ก็คือฤดูกาลหน้าครับบนโลกออนไลน์แล้วนะครับ ชุดเยือนดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ดังอย่าง Footy Headline นะผมเปิดเผยให้เห็นถึงชุดเยือนสีขาวตัดด้วยแถบสีดำทั้งบริเวณคอปลายแขนเสื้อซึ่งในแถบดำมีลวดลายสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดครับสีแดงและสีดำนะครับ ขณะที่โลโก้สโมสรเนี่ยถูกดีไซน์แบบย้อนยุคครับมีกรอบสีพื้นเนี่ยเป็นสีดำเช่นเดียวกับโลโก้ของ Adidas และสปอนเซอร์ทีม Beaver นะครับ ส่วนกางเกงจะเป็นสีดำนะครับและถุงเท้าสีขาวตัดดำนะครับ ส่วนกระแสตอบรับจากแฟนบอลส่วนใหญ่เนี่ยพอใจที่ได้เห็นทีมเนี่ยกลับมาใช้ชุดสีขาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทั้งในนี้เนี่ยระยะหลังแมนยูไนเต็ดเนี่ยเลือกใช้ชุดแบบที่มีลวดลายเยอะมากครับในอดีตนะครับซึ่งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ถือเป็นการกลับมาใช้ชุดสีขาวเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ซีซั่น 2015 ถึง 2016 ในยุคของหลุยส์ฟาวเกานะครับผมโอ้โห ก่อนนี้ก็สไตล์ย้อนยุคนิดนึงนะครับทุกคนคิดว่าไงถูกใจใครบ้างครับหรือว่าไม่ถูกใจใครก็เม้นเข้ามาได้นะผมใต้คลิปนี้เลยจัดมาให้ผมหน่อยจัดมาให้ผมจีนะครับจัดไปวัยรุ่น